ที่นี่ประเทศไทยตอนสอง คำว่าประเทศไทยนั้นเป็นคำหลังสุดที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เดิมเรามีชื่อแผ่นดินนี้ว่าสุวรรณภูมิ มีสุวรรณภูมิจากสุพรรณภูมิจากสุพรรณบุรี แล้วเราก็มีทองผาภูมิ ก็ทองเหมือนกันนะนะ แต่ว่าหลักก็คือสุวรรณภูมิ อาณาจักรแถบนี้คงจะกว้างไกล คงจะทั้งไทยทั้งพม่าทั้งลาวทั้งเขมร ไปถึงมาเลเซียไปถึงเวียดนาม ตรงนี้แถวนี้เขาเรียกว่าแหลมทองยุคต่อมาเมื่อจัดกีฬาแหลมทอง ต่อจากสุวรรณภูมิเราก็มายุคสุโขทัย สุวรรณภูมินั้นพระเจ้าอโศกมหาราชทรงพระห้าเถระมาประกาศพระศาสนา ในแผ่นดินนี้ พอสุโขทัยเนี่ย ก็มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประกาศปกครอง ระบบพ่อปกครองลูก โดยใช้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา และก็เป็น ที่รู้กันว่าไตรภูมิพระร่วงก็เกิดขึ้น ในยุคสุโขทัย เป็นหนังสือเล่มแรก ก็ว่าด้วยเรื่องภูมิสาม อบายภูมิ สุคติภูมิ แล้วก็ไป สวรรค์ภูมิ หรือรูปภูมิอรูปภูมิ รูปภพอรูปภพนั่นแหละ มาถึงอยุธยา พระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ สี่ร้อยกว่าปีเราก็อยู่กับพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา สร้างคนไทยให้มีความรู้ขึ้น พอมายุคธนบุรีระยะสั้น แต่พ่อขุนพ่อพระเจ้าตากทรงมอบแผ่นดินไว้เป็น สังฆทานในพระพุทธศาสนา โดยตรัสว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดม นั่นคือถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาเป็นสังฆทานไว้แล้ว มาถึงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่พระปฐมบรมกษัตริย์ ตรัส ไว้ว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรี ทุกพระองค์ถึงปัจจุบันทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญนะ จากสุวรรณภูมิ เราก็มายุคต่างๆ เปลี่ยนชื่อประเทศชาติมา เป็นสยามคือเป็นของเราเอง สยาม แล้วก็มาถึงประเทศไทยหรือไทยแลนด์ที่ฝรั่งตั้งให้ คนไทยเราเลยชอบที่จะเป็นขี้ข้าฝรั่ง ชอบใช้คำว่าประเทศไทยคือไทยแลนด์ ก็ระวังให้ดีนะ รักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้ดี ฝากไว้เท่านี้ก่อนตอนสอง สวัสดี